อ้อนเก่งขนาดนี้ใครสอนหนูครับกันยา นานวันเข้าเริ่มฉายแววพฤติกรรมความเป็นเด็กขี้อ้อนมากขึ้นในทุกๆวัน ทำให้คิดถึงใครบางตัวในอดีตจริงๆครับ เจ้าก้อนคำ ซึ่งลายนั้นเผลอไม่ได้เลยครับ แสดงความรู้สึกออกมาอย่างเห็นได้ชัดในทุกๆวันครับ แต่วันนี้ตอนนี้นาทีนี้เนี่ย ยกให้เธอครับ กันยา เพราะเหตุผลเดียว ผู้คนที่นี่รักเธอ เธอจึงแสดงออกว่าเธอรักผู้คนที่นี่ ฟาร์มช้างภัทรครับ ขอบคุณทุกการดูแลครับ
Danny, Danny,
अच्छा है।
Danny.